ก็สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ อันนี้ก็นอกจากนอกสถานที่เหมือนเดิมผมเป็น Jazz จี เค นะ ตัวนี้เป็น จี เค นะครับ อยู่ที่ดอนเมืองนะผม ข้างหลังก็เป็นคลองประปานะครับ นอกสถานที่งานบริการนอกสถานที่ ตัวนี้ก็เป็นกระจกพับมือนะครับ เดิมเป็นพับมือ มีแค่ปรับเลนไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ สวิตช์ก็อยู่ที่แผงประตูนะตัวนี้ เนี่ยมีแค่ปรับเลนอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะใส่ชุดพับไฟฟ้าเพิ่มนะผมใช้กระจกเดิมทำนะครับผม นี่ก็จะเป็นอะไรก็ประมาณนี้นะครับ มีสวิตช์นะ แล้วก็มอเตอร์พับคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ชุดใส่ไฟก็เดินเพิ่มนะผมสองเส้นนะกล่องพับออโต้นะครับ อันนี้ก็เจอผมได้เหมือนเดิม ช่างกอบชลบุรีก็มาบริการด้วยตัวเองนะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผมก็จะรีวิวให้ชมนะเป็น Honda Jazz ตัว จี เค นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ กระจกเดิมเป็นไอ้พับมือนะครับ ปรับเลนไฟฟ้าได้แต่พับมือนะครับ นี่ก็ใส่ มอเตอร์พับไฟฟ้าเข้าไปนะ ใช้กระจกเดิมทำนะครับผมนี่มีพับออโต้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ล็อกรถนะกระจกก็พับเก็บให้นะแบบนี้เลยนะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะ สังเกตได้ง่ายด้วยรถล็อกหรือไม่ล็อก นี่ก็มาบริการนอกสถานที่ผมอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ กดล็อกนะจกกลางออกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในรถหน่อย อันนี้เป็นสวิตช์เดิมนะ สวิตช์เดิม ก็ เปลี่ยนนะผมเป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับ มันแท้มันดียังไง เดี๋ยวผมให้ดู มืดๆแบบนี้นะครับ น่าจะเห็น โฟกัสหน่อย เวลาเปิดไฟหรี่นะ มันจะมีไฟสีขาว ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะ นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กดพับนะผมกดพับจากข้างในรถนะครับ ซ้ายขวา ปรับเลนกระจกก็ใช้งานเหมือนเดิมนะปกตินะ อันนี้ก็เที่ยงสามสิบนาทีนะครับ โอเค พับอีกทีหนึ่งสิ ถ้าเรามีพับออโต้แล้วผมตอนจอดดับเครื่องอะไรนี้เราก็ ไม่ต้องกดพับนะไม่ต้องกดพับแล้ว เดี๋ยวไปรอให้มัน พับตอนล็อกรถนะ นี่ครับ ปิดประตูสนิทหมดทุกบานถึงถ้าล็อกทำงานนะกระจกก็จะพับออโต้ให้นะช่วยแจ้งเตือนเรานะครับ นี่ก็เรียบร้อยผมรับประกันมอเตอร์อยู่ที่สามปีผมเป็นมอเตอร์แท้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ผมช่างก๊อฟชลบุรีก็มาบริการด้วยตัวเองนะผมเรื่องกระจกมองข้างก็ รับจบให้นะนี่ก็ขอบคุณครับ